พระริบุตรตานังสัพเพเวโรจะนามัก,กาสันนายิตวาพระลิงเสนังลาหุพัทธ,ธมุปาขมุงสัมโยธานิพันทันเตภิกขุนังสาม,มิติงวะนังอาโปจเทวาปะทวีจเตโชวาโยตทะทาคมุง วัลุนาวาลุนาเทวาโสโมจะย่าสาสาสหะเมตตากะลุนากายิกาอากูเทวายสาสีิโนทะเสตทะสตากายาสเพนานันตาวันนิโนอิจิมันโตชุติมันโตวันเนามันโตยสาสีิโนโมทะมานาอภิกรรมุงพิกุดังสมิติงวะนังเตนทูจะเทวาสหะลีจะอาสะมาจะ ทูเวยะมาจันทัสูปะนิสาเทวาจันทะมาคูปุรักขตาสุริยันสูปะนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักขิตานักขานิปุรักขตาวาอาคูมันทะวะลาหากาวะสุนังวาสโโาโฮเสโถสักโกกาตัากโกปาคะมุลินท,โทัโธ ทเสเตท่าสัทากายาสปีนานันตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตัน,โว,นวโตยสศสีโนโมโหทะมาาพิกาม,มุงพิกุนังสัม,มิติงวานังอ่ะทาคูสหภูเทวาชะระมักสิขาลิวะอริทกาจโรชาจะอุมมาบุพพะนิพาศีโนวารุณาสหาธรรมมาจะอจุตาจะ อเนชากาสุเลยะลุติรลาอาคูอาคูวาสะวะเนสิโนโงทะเสเตทะสทากายาสเพนาน,นัานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยศส,สิโนโมทะมานาภิกามมพิกุดังสัมปิติงวะนังสัมานามหาสัมานามานุสามานุสุตตมาคิดทาปะทูศิขา อากูอากูมโนปทุสิกาอาทาคูอะระโยเทวาเยจะโลหิตตวาสิโนปารลคามหาปารลคาอากูเทวายสัสสีโนทะเสเททัมสทากายาสัพเพนานันเตวันทิโนอิทิปันโตชุติปันโตวันนับปันโตสัสสีโนโมทะมานาภิกขมงภิกุหนังสัมปิติงวะนังสุกกากะลุมมหาอาลุนาอากูเวกขะนัสสาสหะ โอทายะไคยะหาปาโมคขาอคูเทวาวิจักขนาสะทามัตตาหาละขาชาพิสกาจะยะัสสิโนท่านไยังอาคาปะชุนโนโยทิสาภวิสติทัสเตทัสทากายาสเปนานันโนวันิโนอิทิมันตุชุติมันโตวันนัมโตยะัสสิโนโมทะมานาภิกขะมุงภิกขุนังสัมพิติงวะนัง เกมิยญาสุสีตายามากันทก,กาจกยาย์สัสีโนสัมพิตตาการามเสถาชโชตินามาจะอาสาวานิมม马拉นะติโนอาคูอัตาคูปาระมินมิตาทะเสเตสทัศตากายาสเปนลานเา,าวานันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันโนมันโตยัสสัตสีโนโมทะมานาพิกมบุพิคุณังสะม่ติงวะนัง สัเทเถตเ,ตเทวนิกายาสเพนนาน,นตะว,วันนิโนอิจินาน,นตะว,วันนิโนนามันวะเยวะอาคันชุงเยจันเยสัทิสาสหะ,ะปาวุฒะชาติมักกิลังโอคะตินนะมะนาสะวังทักเคโมขะตาราังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรัม มาปะระบันโตจะปุตตายอิทิมะโตสหตังสันนังกุมาโลติดโสจะโสปาคะสัมิติงวะนังสหัสสะพรัมปะโลกานางมหาพรัมมะพิตินทติปุปปันโนชุติบันโตพิสมาก,กายโยยัสสิโสทัศเสเิอิสลาอาโกปเจกกะวะสะวัตติโน เตสันจะมัชโตอาคาอาริโตปาริวาริโตเตจสัสเพอภิกันเตสินเถเทเวสัพมเกเมาละเสนาอภิกามิปัสสะกันหะสะมันที่จังมันที่ยังเอทะคันนะหะทะพันทะทะลาเกนะพันธะมัตถุบโบ สามันตาปาริวาเลทะมาโวมุตจิทะโกจินังลิจิททะมหาเสโนกัน,นาหะเสนังอะเปสยัยปานินาตละมาหัจสัสลังกตาวานะเพระวังยะถาปาวุสกโกมเมโขธานายันโตสาวุชิกโกตทาโส ปัจจุธาวัตติสงังกุโทอสัยังวะเสตันจาสปังอภิยายะาวะ,วะกกิตวานาจักภูมาตตโตอวันตยิสัทธาสาวเคสาสเสนนัเตงมาลาัสยนาอาภิกันตาเตวิชานาทะพิขโวเตจาาอัตปะมะกาลุงสุตวาพุทธศาสา,ส,าสนางวิตรละมิตรลาเคหิ ปักกามงเนสังโลมัมปิอัจฉยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพระยาตีตายะสัสสิโนโมทันติสหะปูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทสุดที่สิบหมงคลจกักรวาลใหญ่สิริทิตมติ เตโชชยสิทธิมหิทธิมหากุณาปริมิตะบุญญาธิการัศสัพพันตะลายานิวารณะสะมนทัศสักวัตโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสัะเทววัตติงสะมหาปุริสะลักขะนานุภาเวนะอาศี ตะยะนุพะยันสลนานุภานะอัจุดตะระสะตะมังคะลานุภาเวนะสัตพันนารังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัศปาละมิตานุภาเวนะทัศอุปะ ปารมิตานุภาเวนะทัศปารมันทะปามิตานุภาเวนะสีละสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพระลานุภาเวนะเจยยะธรรมานุภาเวนะจะตุลาสีติสหัตสะธรรมะขัดทานุภาเวนะ นาวะโลกุตตะระธรรมานุภาวเวนะอัตถังคิกะมัคคานุภาวเวนะอัฏฐะ,ะมาปฏิยานุภาวเวนะชะละพิสยานุภาวเวนะจะตุสัจ,จยานนุภาเวนะตัสสะภะยานุภาเวนะสัพพันยุ ตยานานุภาเวนะเมตตากาลุณามุทิตาอุเบกขาลุภาเวนะสัพพาปะติตตาลุภาเวนะตะระตะนัตตะยะักขละสละนานุภาเวนะตุยหังสัพพะโลคะโสกุปัตถะวะทุกขะโทมะนัสุปายาสา วินัศสันตุสัพพะอัตตะลายาปิวินัศสันตุสัพพะสังกับปาตุยหังสัมิจจันตุทีคายุตาตุยหังผลตุสัตวะชีเวนะตะมังคิโกผลตุสัพพะธาอากาสะปัตพะตวนะภูมิกลงขาสังหะ สมุทาอารักขาเทวตาสทาตุเหอนุรักษันตุพราะวัตตุสัพพะบังคลังรักขันตุสัพพะเทวดาสัพพะพุทธานุภาเวนะสตาสุถีพระวันจุเตเพราะวัตตุสัพพะบังคลังรักขันตุสัพพะเทวดาสัพพะธรรมานุภาเวนะสตาสุถีพระวันจุเตเพราะวัตตุสัพพะบังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สภาพทางสังขานุภาเวนะสทาโสตีปวันตุเตนักตัยักขะปูตานังปาปัตกะหะวิวาลนาปิตตัสานุภาเวนะหัตตะวาเตสังอุปัทเทเวนักตะยักขะปูตานังปาปัตกะหะวิวาลนาปิตตัสานุภาเว,ะะว,าเาเวนะ หัตตวาเตสังอุปทเวนตตักขตยัคขปูตานาังปาปัะคะวิวาลนาบริตตัสาลุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปทเวบทสวดที่16พัทเทกรัตตะคาถาอาติตังนานะวะนานวาขะเมยยะนปะติกังเกะอ,อานาคตังบุคคลไม่คิมหนึง่งบุคคลไม่ ควรกำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะตติตัมปะนีหันตังอปปตันจะอาณาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจุป,ปัน,นัญจะโยธรรมังตตะตตะ ปัสสติอสังหิลังอสังกุป,ปังตังวิทามะนุภะรูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งตามปัจจุบันไม่งอนไงไม่คอนแคนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปุรุโป่งเดิดอจเชวะกิจจอาตับปังโกชัญญามารณังสุเว เพิงทำความเพียนเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้กัน,นะความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังขรรัตตะรัตเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความพัดผัดเพียนกับมัจจุราผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาทิมาตาปิงอาโหรัตตะมะตันทิตัง ตังเวพัทเทการับโตติสันโตอาติคาเตมุนีติผู้มีพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่เขียดขานไม่ทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชานี้แหลบทสวดที่1ิบเจินหะปัจจ วกคณะปาทะชาชะลาธรรมโมมหิชะลังอนติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมหิพยาจริงอนตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มะละมะละณธรรมโมมหิ มารณังอะนะตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิเยหิมะนาเปหินานาพาโววินาพาโวเราจะเล่าเป็น,ปนต่างๆคือจะต้องได้พัดผ้าจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมสสะโกมะหิกรรม ทายาทรกรมมะโยนิกรมมะพันธุกรมมะปะติสาระโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรม,มังกะลิสมิการลายานางวาปาปักกังวาตัสทายาโทพระวิสมิ เราจากทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจักเป็นทายาทคือจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเรวังหัมเหหิอพินหังปัจจะเวคิตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันทุกๆวันเถิด